เกียร์ อ๋อก๋วยเตี๋ยวเอานั่งนะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวป๊อกป๊อกมาแล้วมาตีนมาตีนมาตีนด่วนเลยด่วนเลย มามามา ไอ้กินบอกเลยครับกินบอกเลย
เบรกแล้วกันครับเบรก
อาชีพใหม่
เบรกเบรกเกียร์ฝั่งขวาครับ
เอาพอแล้วนะดับเครื่อง เอาแล้ววันนี้มา บุกถึงรัง
ผมถึงหลังแล้วขี่เข้ามาเลยครับ
นะ
ขี่ก็มาเข้ามาจอดกินเลยเนี่ย
เติมไหมเติมไหมวันนี้เติมไหม
สวัสดีครับ
อะไรค่ะ
ต้องถามว่าน้าเติมไหมไม่เติมช่วงนี้
อ๋อไม่เติมไม่เติมครับไม่เติม
ไม่เติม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 
จริงวะเนี่ย
มันก็เลยไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่วันนี้
นี่เอาแล้วเว้ย
ปกติมันต้องเติมหน่อยนะ
ยังไม่เติมครับยังไม่เติม
ไม่เติมครับ
ไม่พิ้วไม่พิ้ว
เอาค้างวะเนี่ย
ไม่พิ้วเลยไม่เห็นไหมช้า
สกัก
นี่ร้านนี้เขา
เลยเนี่ย
สกักไหม
ดังไกลระดับโลกเลยนะร้านนี้
สกักไหม สกักไหม
จะดีเลย
จะดี
นี่เขาออกรายการอยู่เดี๋ยวก่อน หลังรายการ
พอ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 คัดคัดคัด
หลังกล้องหลังกล้อง
หลังก็ก่อนก็
นี่ครับ
เดี๋ยวนี้ลวกไว้ก่อนนะครับ
ลวกไปแล้วเหรอน่ากินมากเลยเนาะดูดูดู
แห้ง ผมนี่นะครับ
ใส่เลยนะ
แบบว่า นิ่มๆหน่อยเพราะว่า ลูกค้ามาสั่งเกี๊ยวอย่างนี้มันจะช้ารอเวลานาน
ห่อเองเลยเนาะ
คลุกน้ำมันไว้หน่อย
ดู
จะได้ไม่ติดกัน
เนี่ยกากหมูแบบนี้เลยนะ เจียวเองนะ
นี่ครับ
นี่เมียเจียว
เกี๊ยวเองครับเมียไม่ให้ทำครับ
เมียใช้
ไม่ถึงครับเมียไม่ถึง
นี่เอาละขิงกันอีกแล้ว ขิงกันเองเอาเคลียร์กันเองนะ
เมียเป็นพวกไอ้ของก๊อปเมีย ก๊อปปี้ก๊อปปี้
ดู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 
ของผมมันของแท้
นะครับเนี่ยหมูเหมือนี่มา
ไอ้
วันนี้พี่สั่งอะไร
มีเกี๊ยวแฮะ
มีเกี๊ยวแห้งนะโอ้ยแกอร่อยนะ
นั่งนี่นะครับ
นิ่งนี่ครับ หรือนั่งบ้านครับ
นี่เดี๋ยวโชว์สเต็ปเลยนะ
โชว์สเต็ปด้วย
นี่ครับ จานบินหรือ UFO
และไอ้ที่เขาเคาะไปไหนนะอันเก่า
อยู่
ไหนไหนนะเคาะโชว์หน่อยเคาะโชว์หน่อยเออนี่เขามีของเขาอยู่อุปกรณ์เขาดิ
อยู่ เออน่ะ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 
คือเคาะได้เลยเคาะได้เลย
เอาเคาะเลยลูกค้าเคาะเองเลย
นี่เอาเคาะเองดิเออโหตายแล้วโอ้
เอออ่ะเขาเรียกหน่อย
โอ้โห
อ่ะ เออ
เฮ้ยแต่เสียงมันสะท้อนดีว่ะ
ป๊อกป๊อกตัวจริงเออ
เสียงเพราะเนาะ
เสียงมันสะท้อนดีว่ะนะแค่นี้เองอ่ะ
เออ
โอ้เด็ดแหม่ signature เรา
เออ
นี่ครับ
ต้องดังอย่างนี้
โอ้ ดังดีว่ะแค่ไม้ไผ่นิดเดียวเองเนาะ
เห็นไหม
ไม่ดังนะผมเคาะดังคนเดียวนะ
นะจ่าจานบินไหมเนี่ยชามบิน
มันไม่ค่อยผิวเลยทีวันนี้
มันไม่ค่อยผิว
มาดูด้วยเนี่ยอ๋อยังฝืดๆอยู่เลยล่ะ
ถ้าสักพักหนึ่งมันก็ไปได้เลยผิวเลยล่ะ ไม่มีตักไม่หมดเลย
นี่เหรอ
ตักไม่หมดจริงๆนะ
พิเศษเอาหมุมเดิม
ได้ครับ โอ้ยังอยู่เหลือเยอะเลย กินน้ำออกก่อน
ไอ้นี่ชามโชว์ต้องเยอะๆหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าเออ
ออกรายการเยอะทุกครั้งครับบอกนะบอก <laughs> ทำไหนออกรายการเยอะทุกครั้ง
ถามต่อไปนี่แหละยุ่งเลยทีนี้ ได้น้อย นี่ก่อนนะ ใส่น้ำมัน ทุบ ไปทุบไป ทุบก่อนทุบก่อน กับหมูเยอะหน่อยเนาะ
ออกกล้องให้เยอะๆหน่อยนะ
ครับ
ลูกค้าจะได้มานะ
ชามต่อไปได้น้อยนะครับค่อยหักกันไป
อ่า ถั่ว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 นะ
เดี๋ยวไป
อืม
ตามโชว์เยอะๆหน่อยอ่ะ
พิเศษกากหมูคิดตามไปเลย
เอาคิดตามไปเลยอ๋อเอาอีกที
เหมือนเดิม
เอาแล้ว
อ่ะ
ยกให้ทั้งไอ้นี่เลย
นี่ครับโอ้โหมันสูตร
ต้องเยอะอย่างนี้ราคาเหมือนเดิม
อย่างเงี้ยเนาะ พี่กินแห้งใช่ไหม
ตัวคน โป๊ะโป๊ะ
ใช่ครับ
แห้งอร่อยนะของแกเนี่ย
นี่แห้งครับ
แห้งอร่อยครับ
พริกไทย
อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
พี่จะเท่าไหร่
พิเศษ50 บาทครับผมธรรมดา40
นี่ครับโอ้โห
บาท
ออกรายการ 40ได้ไหม
ยกมาเลย อ้าวพี่มาปรุงเลยเอา
เนี่ยผมให้ชามเดียว
มาปรุงเลย
ชามออกรายการนี่แหละเอา
40 บาทนะเอา
มาปรุงเลย
40 บาท
โอเคอ่ะ
พี่ออกด้วยเนี่ยพี่ออกด้วยเนี่ย
อันนี้ คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนปรุงยังไงเราจะดูว่าพี่ปรุงไง
ลูกค้า ลูกค้าก็พอกันกับ
เออ
เอาแล้วครับนี่
คนขาย ยังไม่สั่งเหมือนกัน
เออ
อันนี้น้ำซุปถือว่าผมแถมนะครับปี
อ
โอ้โห
ใหม่
โอ้โหแถมอย่างนี้เลยนะซุปเล้ง
ืม
แค่นี้เหรอแค่นี้โอ้โห
อืมแค่นี้ก็พอแล้วเนาะของเขาอร่อยอยู่แล้วเนาะ
พี่ยกเดี๋ยวมันไปไม่ได้แล้วพี่นะ
ของเขาอร่อยอยู่แล้วเนาะ
<laughs>
ร้านเนี้ย signature ครับ
ไปแล้วนะ
อ่า
signature นะไป
ขนาดขี่กระบะเข้ามากินเลยครับ
อ่า
เฮ้ยเอานี่ที่นั่งงี้ครับนี่โอ้โหแบบสุดไหมล่ะ
อันนี้อะไร
โอเค